ดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิปวิดีโอนะครับใน TikTok นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดวิวน้อยนะครับแต่อยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับเพื่อดันคลิปวิดีโอให้ขึ้นฟีดมากขึ้นนะครับอ่ะก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่ะแล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นี้ครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยกดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เอาเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับก็เลือกกันมาเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับอ่ะแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับผมก็จะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับก็เลือกเข้าไปนะครับอ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับอ่ะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็อ่านำลิงก์มาวางได้เลยนี่ครับ ในส่วนจำนวนตรงนี้นะครับอยากเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน วิวนี่ครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าใช้จ่ายเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนี่ครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าได้รับความสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์วิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องยอดวิวจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นบริการที่เราเลือกกันมาแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเอาแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่แล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกสามช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและช่องทางที่สามนะก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ใช้บริการในเว็บไซต์เกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถรับชมดูซีรีส์นะครับหนังจีนฟรีๆกันได้เลยนะครับก็ให้กดมาที่เมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นี่ครับเขาก็จะมีเรานะครับเลือกดูสามร้อยกว่าเรื่องกันเลยนะครับแล้วก็มีอัปเดตใหม่นะครับให้เราดูกันทุกเดือนเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้งานเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาดูฟรีกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เพื่อดูยอดวิวกันก่อนนะครับตอนนี้ยอดวิวของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกเนี่ยก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามวิวนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ยอดวิวของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง วิวกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเกินมาด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมมาด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดวิวขึ้นกันแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็อาจแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับ อ่าเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับช่องทางแรกตรงนี้ก็จะเป็นช่องทาง ไลน์นะครับก็ add ไลน์กันไปได้นะครับหรือว่าใครจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็คลิกไปที่ ไลน์ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยนะครับส่วนช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ